หลังจากคลอดลูกมา ผิวหน้าก็ดำ ผิวก็แห้ง ผมก็ร่วง ทำยังไงดี สวัสดีค่ะ แม่เปียนะคะจากเพจจินซูค่ะ วันนี้นะคะเปียก็มีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวมานำเสนอค่ะ ทาดา ตัวนี้นะคะเป็น AK Dietary Supplement นะคะ ช่วยปรับฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น AK colly Sweet Orange Plus นะคะ เป็นคอลลาเจนสำหรับคุณแม่หลังคลอดโอ้โหคือไม่เคยเจอมาก่อน คือไม่เคยเจอมาก่อนตั้งแต่คลอดลูกมาไม่เคยเจอ คอลลาเจนสำหรับคุณแม่หลังคลอดแล้วก็ให้นมบุตรแล้วก็ทานคอลลาเจนได้นะคะ คือตัวแรกเลยปลอดภัยแน่นอนมีอย.นะคะ ปลอดภัย confirm แน่นอนค่ะ คุณแม่คนไหนนะคะ คุณแม่หลังคลอดที่เพิ่งคลอดลูกนะคะ ที่ประสบปัญหานะคะ ผิวคล้ำนะคะ ผิวแห้งแล้วก็ผมร่วงนะคะ จากการที่เราดูแลลูกน้อยหอยสังของเรานี่เองนะคะ เราทุ่มเทไปทั้งกายทั้งใจไปทั้งหมดเลยนะคะ ให้ลูกแล้วอย่าลืมนะคะที่จะหันกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ด้วยการหาผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ AK Collagen นะคะ แล้วก็ DG นะคะ Dietary นะคะ Supplement นะคะ ตัวนี้ช่วยปรับฮอร์โมนนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่แบบ อ่อนโยนต่อลูกน้อยของเรามากนะคะ ซึ่งเปียก็ชอบมากเลยนะคะ ซึ่งเราได้ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ดูแลลูกด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเปียก็จะกินคู่กันนะคะ วันนี้ยังไม่ได้กินเลยนะคะ อันนี้ให้รับประทาน 1 เม็ดนะคะ1กระปุกนะคะ จะมี30 แคปซูลนะคะ ทานวันละเม็ดนะคะ ทานคู่กันกับคอลลาเจนจ้า นี่ 2 เม็ดนะคะ คือตัวนี้ค่ะ ตัว DG ค่ะ จะช่วยปรับฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ คือเปียใช้จริงๆนะคะ แล้วเปียมาอยากมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ซึ่งมันดีมากเลยนะคะ เปียเห็น ในท้องตลาดอะไปเห็นตัวแรกเลยนะคะ ที่ เหมาะกับคุณแม่หลังคลอดมากๆนะคะ ที่แบบดูแลลูกไปด้วยนะคะ แล้วมันเห็นผลจริงๆจริงๆเลยนะคะ นี่ค่ะ คือหน้าผากเปียนะคะ จากแห้งๆนี่ค่ะ คือแบบเงาวิ้งวับมากเลยนะคะ หน้าก็เงาขึ้นนะคะ เปียจะเป็นคนชอบดูแลตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วเปียก็จะหาอะไรที่แบบมาบำรุงผิว บำรุงผิวพรรณ แล้วสิ่งที่เปียชอบก็คือเปียจะ การรับประทานอาหารนะคะ ออกกำลังกาย 1 กล่อง 1 กระปุกนะคะ ราคา 290 บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ 790 บาทค่ะ นี่เลย ถ้าใครนะคะสนใจนะคะ มีส่วนลดด้วยนะ ถ้าแคปนะคะแคป โพสต์นี้นะคะ ส่งไปทางลิงก์นะคะเดี๋ยวเปียจะวางลิงก์ของร้านไว้ให้นะคะ ก็จะได้รับส่วนลดเหลือเพียง 990 บาทเท่านั้นค่ะ ถูกมากสำหรับ ทำให้เรานะคะได้ฟื้นฟูกลับมาเป็นสาวอีกครั้งนะคะ <laughs> คือแบบมันไม่แพงเลยนะคะ มันไม่แพงเลยถ้าเทียบกับคุณภาพนะคะ เปียแนะนำเลยค่ะ